ปีนี้ถึงฤดูมะก่อป่าแล้วนะครับ ภาษากะเหรี่ยงจะเรียกเซสะ หน้าตาใกล้ๆ ก็จะประมาณนี้ หลังจากเอาไปคั่วไฟเสร็จแล้วเราก็จะใช้วิธีนี้เพื่อได้เนื้อข้างในมา บอกเลยใครที่ได้เคยกินจะรู้ว่าอร่อยมาก วันนี้ได้มะก่อป่ามาเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวแม่กับน้าก็จะช่วยกันเอาไปล้างแล้วเอามาตากแห้ง ต่อด้วยตอนนี้นะครับ เราก็จะเอามะก่อป่าทั้งหมดมาล้างน้ำ ซึ่งขั้นตอนนี้จะช่วยคัดลูกที่เสียได้ดีมากๆ เพราะลูกที่ไม่ดีมันจะลอยแบบนี้นะครับ เราก็ตักออก ลูกเสียจะลอยแบบนี้ ส่วนลูกที่ดีนะครับจะอยู่ใต้ข้างในแบบนี้ เราก็ตักออกมาเหมือนกันนะครับ แล้วมาใส่ในกระด้ง วันนี้ที่เห็นเยอะขนาดนี้ก็คือไปหากัน 10 กว่าคนนะครับ ใครที่เคยเข้าป่าไปหามะก่อป่าจะรู้ว่ากว่าจะได้เยอะแบบนี้ก็คือใช้เวลานานมากๆ วันไหนที่โชคไม่ดีเจอมะก่อน้อยนะครับ ก็จะได้มาแค่นิดเดียว เดี๋ยววันหลังจะถ่ายภาพตอนไปหามาฝากครับ หลังจากที่เราเอาไปล้างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาคัดอีกรอบนึง รอบนี้ก็จะสบายหน่อยนะครับ เพราะว่าลูกที่เสียจะมีแค่อีกนิดเดียวครับ ส่วนผมกับน้าก็จะช่วยกันไปเรื่อยๆ เม็ดที่เสียนะครับจะเป็นเม็ดที่เป็นรูแบบนี้ บางลูกไม่ได้เป็นรูแต่เสียก็มีนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้หลายๆ คนอยากเห็นเม็ดข้างในใช่ไหมครับ ต้องกัดแบบนี้นะครับทุกคนเวลากิน เนื้อข้างในนะครับพอแกะออกมาก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าอยากให้อร่อยแนะนำให้เอาไปคั่ว ต้องบอกว่าสำหรับขั้นตอนการคั่วก็คือมีหลายแบบมากๆ เลยนะครับ ส่วนวันนี้ผมเลือกวิธีที่เอามาล้างเสร็จแล้วเอามาคั่วต่อเลยครับ วิธีการคั่วก็คือง่ายมากๆ ใช้ไฟกลางหรือไม่ก็ไฟอ่อน คั่วไปคั่วมาสักพักหนึ่งก็สุกแล้วครับ ยกออกจากเตา ต่อด้วยเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ทุกคนก็คือแกะเปลือกครับ สุกแบบนี้แกะเปลือกกินได้แล้วนะครับ แต่สำหรับขั้นตอนที่น้ากำลังทำอยู่นี้ภาษากะเหรี่ยงจะเรียกว่าปะเกียตะ วิธีนี้จะบอกว่าตอนเด็กๆ ก็คือเห็นผู้ใหญ่ทำบ่อยมากเลยนะครับ เพราะวิธีนี้จะทำให้แกะไวขึ้นนะครับ กดไปแรงๆ นะครับ แป๊บนึงเราก็จะได้เนื้อออกมาแบบนี้ กินมะก่อป่านะครับ แนะนำให้กินตอนที่คั่วเสร็จใหม่ๆ แบบนี้ทุกคนมันจะอร่อยมากๆ ถ้าเก็บไว้นานมันจะเริ่มแข็งขึ้นและจะไม่อร่อยนะครับ